สวัสดีครับ นักเรียนครับ วันนี้พบกับคุณครูตุ๋ยกรชัยสาลีอีกแล้วนะครับ เราเจอกันในชั่วโมงศิลปะ วันนี้ในห้องศิลปะของเราเนี่ย เราจะมาทำงานที่เราทำต่อเนื่องมาจากครั้งที่แล้วในเรื่อง ออริกามิซูนะครับออริกามิก็คือ การ พับกระดาษเป็นศิลปะ ที่ ประเทศญี่ปุ่นเขามีความช่ำชองมีความเชี่ยวชาญมากนะคำคำนี้มันเป็นศิลปะของคนญี่ปุ่นเขาเลยนะครับส่วนที่เราเอามาสร้างเรื่อง ต่อไปก็คือเรื่องซู นะครับก็คือเราจะเรียนศิลปะจากการพับกระดาษเพื่อนำไปสู่การสร้างสวนสัตว์นะสวนสัตว์ของเราเองนะครับ ในชั่วโมงที่แล้วในครั้งที่แล้วเราเรียนรู้เรื่องการพับกระดาษต่างๆไปแล้วนะครับจนได้ผลงานตามที่นักเรียนเลือก อ่าบางคนก็จะได้เป็นนกได้เป็นสัตว์น้ำสัตว์บกอะไรก็แล้วแต่ตามที่นักเรียนค้นคว้ามานะครับ สัปดาห์นี้เราก็จะมาตกแต่งงานที่เราพับไปแล้ว ให้มันสมจริงสวยงามนะครับก็ตกแต่งด้วยอุปกรณ์ที่มีสีปากกาต่างๆที่มีที่บ้าน หลังจากนั้น เราจะมาสร้างสวนสัตว์ของเราให้สมบูรณ์สวยงามอ้าวเราไปปฏิบัติงานกันเลยนะครับ ในการเรียนเรื่องออริกามิของเราเห็นไหมครับ ในคาบที่แล้ว เราฝึกการพับต่างๆให้เกิดรูปสัตว์นะอันนี้เป็นตัวอย่างง่ายๆนะครับรูปนกเนี่ยนะครับ หลังจากที่นักเรียนพับเสร็จแล้ว คราวนี้ก็มาถึงขั้นตอนการตกแต่ง การตกแต่งยังไงให้มันสวยงามให้มันเหมือนจริงให้มันดูมีชีวิตอ่า เราก็ต้องหาอุปกรณ์ตามที่เรามีอย่างเช่น ที่บ้านมีสีไม้ต่างๆก็ใช้ได้ มีปากกาตัดเส้นต่างๆก็ใช้ได้มี สีเมจิก ปากกาตัดเส้นนี่เห็นไหมครับได้หมดเลยนะครับเอาตามที่มี เราจะตกแต่งงานพับของเราเนี่ย ให้มันมีชีวิตชีวามีสีสันมีลวดลายจะใช้วิธีตกแต่งยังไงก็ได้ อ่าอย่างเช่นอันเนี้ย ง่ายๆเลย เราพับ ออริกามิที่เป็นรูปนกอย่างนี้ นกตอนนี้ยังไม่มีตาเลย ตาบอดแน่ๆอ้าวเราก็ต้องอย่างน้อยๆก็ต้องใส่ดวงตาให้มันนะครับสมมติว่าคุณใส่แล้วเห็นไหมครับ อ่าง่ายๆ แล้วคราวนี้นกมันมีสีเดียวหรือเปล่ามีสีอย่างอื่นหรือเปล่าอยากให้มันมีสีสันหรือมีลวดลายมีอะไรเราก็ตกแต่งลงไปด้วยสีที่เรามีที่บ้านนะครับ นะครับนี่อย่างนี้ คุณครู สาธิตเรื่องการพับนกไว้ เราก็ตกแต่งไปนะครับตกแต่งให้มากกว่านี้นะครับตกแต่งเองตามจินตนาการนะครับแล้วยังมีอย่างอื่นอีกอย่างเช่นเนี่ย อันนี้ก็เป็นรูปนกเหมือนกันอาจจะเป็นนกอย่างอื่นนกพิราบนกเพนกวินอะไรก็แล้วแต่ นักเรียนก็ เขียนตกแต่งใส่สีใส่ลวดลายลงไปนะครับก่อนที่เราจะไปสร้างสวนสัตว์ต่อไปลองตกแต่งดูนะครับ หลังจากที่นักเรียนตกแต่งผลงานการพับกระดาษของเรียนผลงานออริกามิของนักเรียนเสร็จแล้วคราวนี้ เรามาเลือกพื้นผิว เลือกพื้นของชิ้นงานที่เราจะสร้างสวนสัตว์กันนะครับนักเรียนไปเลือกกระดาษที่บ้านที่มีอยู่ จะเป็นกระดาษแผ่นใหญ่ๆอย่างนี้ก็ได้นะครับ กระดาษลัง ที่มีอยู่ที่บ้านกระดาษลังใส่ของกระดาษลังพัสดุอะไรก็ได้นะครับตัดมาเพื่อเป็นพื้นรองนะครับอ่ะนี่ก็ได้ แผ่นพลาสติกลูกฟูกหรือที่เราเรียกกันติดปากว่าฟิวเจอร์บอร์ดก็ได้นะครับเอาเท่าที่มีนะครับเนี่ย ได้หมดเลย นะครับเพื่อเอามาเป็นพื้นรองนะครับเลือกที่มันแข็งๆหน่อยนะครับจะได้ทำงานได้สะดวกนะครับ เอาสีอะไรก็ได้ตามใจหรือจะเป็นกระดาษแข็งก็ได้นะครับเอาเท่าที่มี ขนาดจะใหญ่ยังไงก็ได้ตามขนาดที่เราพับถ้าเราพับรูปไว้ใหญ่เราก็เรียกพื้นผิวพื้นรองให้มันใหญ่หน่อยแต่ถ้า เราพับ รูปเล็กก็ลดพื้นลงไปได้นะครับ นักเรียนสามารถใช้พื้นใหญ่ๆได้เลยครับเพราะว่านักเรียนไม่ต้องนำงานชิ้นนี้มาที่โรงเรียนเพียงแต่นักเรียนถ่ายรูปเพราะฉะนั้นเลือกให้ใหญ่ๆเป็นของเล่นได้เลยนะครับเอาตามถนัดเลยนะครับอ่าลองไปหาพื้นผิวมานะครับหาพื้นรองมาแล้วเดี๋ยวเรามาทำงานด้วยกันนะครับ เมื่อเราตกแต่ง งานพับกระดาษของเราเรียบร้อยแล้วนะครับตกแต่งจนสวยงามจนเป็นที่พอใจแล้วต่อไปเราจะมาสร้างสวนสัตว์ตามหัวข้อเรื่องที่เราเรียนก็คือเรื่อง ออริกามิซูนะครับก็คือการจะสร้างสวนสัตว์จากการพับกระดาษของเราก็ต้องมาเตรียมอุปกรณ์ต่างๆให้พร้อมก่อน อุปกรณ์ที่จะใช้ กระดาษพื้นรองนะครับต่อไปก็เป็นสีต่างๆที่เราจะตกแต่งให้มันสวยงามนะครับเอาตามที่มีเลย จะเป็นสีเมจิกสีไม้สีอะไรก็ได้ที่มีนะครับเป็นปากกาต่างๆเตรียมมา สองอุปกรณ์ที่เราจะ ติดผลงานลงบนบนพื้นรองนะครับนี่ ง่ายๆเลยที่สะดวกที่สุดก็กาว นะครับกาวลาเท็กซ์เนี่ยต้องมีอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์หลักที่ต้องใช้หรือใครมีกาวแท่งกาวสติ๊กอย่างนี้ก็ใช้ได้ นะครับแต่ถ้าบ้านใครอยากจะรวดเร็วติดให้แข็งแรงนี่ใช้ ปืนกาว ร้อนนะครับหรือปืนกาวไฟฟ้าเนี่ยแต่อันนี้ต้องระวังนะครับต้องให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยดูหรือต้องให้พี่ช่วยดูนะครับเพราะว่ามันต้องเสียบไฟฟ้า มีความร้อนสูงอันตรายมากนะครับ อันตรายจากกระแสไฟฟ้าอันตรายจากความร้อนต้องระวังเป็นพิเศษอันดับต่อไปที่สำคัญ กรรไกรนี่ต้องใช้แน่ๆนะครับกรรไกรคัตเตอร์ต่างๆนะครับต้องใช้ สิ่งมีคมสิ่งที่มีความร้อนต่างๆนะครับครูย้ำอีกครั้งว่านักเรียนต้องใช้ความระมัดระวังหรือต้องมีผู้ใหญ่คอยดูแลนะครับห้ามประมาทเด็ดขาดนะครับ อุปกรณ์ต่อไปควรต้องมี ดินน้ำมันที่บ้านมีไหมดินน้ำมันที่ใช้แล้วก็ได้นะครับเพื่อเอาไว้ตกแต่งพื้นเอาไว้ติดอะไรที่ ที่มันต้องใช้ น้ำหนักหน่อยนะครับเป็นจุดยึด นะครับต่อไปอะไรอีก กิ่งไม้แห้งๆอ่าอันนี้แล้วแต่นะครับกิ่งไม้แห้งเนี่ยไปหามาได้นะครับ ครูก็เก็บมาจากเนี่ยข้างๆห้องเรียนของเรานี่เองนะครับเอาไว้ของครูที่พับนกไว้อาจจะเป็นต้นไม้ให้นกอยู่บนต้นไม้ก็ได้ อ่าต่อไป อุปกรณ์ที่มีไงบ้านจำลองเอามาใช้ในงานของเราได้เป็นส่วนประกอบนะครับให้มันสมบูรณ์ให้สวนสัตว์เรามันสวยขึ้น อ้าวอันนี้ครูก็เก็บมาเหมือนกัน อันนี้เป็นต้นไม้เทียมนะครับไว้ไว้ตกแต่งโมเดลไว้ตกแต่งของเล่นไว้ตกแต่งสวนนะครับ นี่ถ้าใครมีหรือที่บ้านมีเอามาใช้ได้นะครับแต่ถ้าไม่มี ใช้พับเอาก็ได้ใช้สำลีใช้กระดาษขยำได้นะครับสร้างขึ้นมาได้นะครับหรือจะพับเอาก็ได้ แล้วครูมีอีกอย่างหนึ่งในครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่อง My Box House เราสร้างบ้านไว้นะครับบ้านนั้นยังอยู่ก็เอามาประกอบกับ ผลงานชิ้นนี้ได้นะครับจะได้สวนสัตว์ที่มันสมบูรณ์แล้วก็ดูมีชีวิตชีวาแล้วก็เหมือนจริงยิ่งขึ้นนะครับลองค้นหาอุปกรณ์ในบ้านดูนะครับอุปกรณ์อะไรมีบ้างเอามาใช้ให้ ให้มันหมดเลยสร้าง สวนสัตว์จำลองของเราให้ได้นะครับอ่าลองดูนะครับ นักเรียนครับเมื่อนักเรียนได้ พื้นรองเรียบร้อยแล้วมีอุปกรณ์ต่างๆที่ไปค้น ไปหามาเรียบร้อยแล้วคราวนี้เราก็มาออกแบบว่า เราจะสร้างสวนสัตว์ของเรายังไงนะครับอย่างเช่นครูมีบ้านเนี่ย ไปหามา บ้านโมเดลต่างๆต้นไม้ปลอม นะครับครูก็จะจัดว่าสวนสัตว์ของครูจะเป็นยังไงจะมีออฟฟิศอยู่ตรงนี้มีต้นไม้อยู่ตรงไหน นะครับ เราก็จะจัดนะครับ มีบ้านมีอะไรมีถนนตรงไหนมีสระน้ำตรงไหนคราวนี้เราต้องออกแบบนะครับออกแบบวันนี้เอาของมาวางดูก่อนนะครับว่ามันมีพื้นที่ว่างตรงไหน นะครับ พอวางได้แล้ว ก็กำหนดขอบเขตของมันตรงไหนเป็นรั้วจะสร้างถนนตรงไหนจะสร้างสระน้ำตรงไหน จะมีกรงสัตว์ตรงไหนมีต้นไม้ตรงไหน ออกแบบเองบนพื้น รองของเราเลยนะครับ อ่าคุณครูลองจัดวางง่ายๆดูละเอ๊ะมันเหมาะหรือยัง ค่อยๆวางไปเรื่อยๆตามของที่เรามี บ้านโมเดลครั้งที่แล้วที่เราทำไว้นะครับ My Box House เอามาใช้ได้นะครับอ่าเอามาสร้างเป็นเป็นเมืองจำลองเลยเป็น เป็นเมืองของเล่นจำลองเลยนะครับ เอามาสร้างได้โมเดลต่างๆที่นักเรียนเตรียมไว้เอามาใช้ได้เลยนะครับอ่ะครูลองวางดูแล้ว เสร็จแล้ว นะครับเราก็จะสร้างพื้นระบายสีบนพื้นเขียนพื้น ตกแต่งด้วย หญ้าเทียมด้วยกระดาษสีด้วยการระบายสีแล้วแต่ แต่ละคนเลยนะครับ แต่ที่คุณครูพับนกไว้ครูเลือกต้นไม้มาเนี่ย เพื่อครูจะนำ นกที่ครูพับไว้ ให้มันมาเกาะอยู่บนนี้ อ่าเข้าใจไหมครับนักเรียนก็ทำตามของนักเรียนนักเรียนพับสัตว์อะไรก็ออกแบบให้มัน สมกับความจริงสมกับอุปกรณ์นะครับครูจะเอานกไว้บนต้นไม้ และส่วนที่เป็นนก อื่นที่มันควรอยู่ที่พื้นครูก็จะหาที่ให้มัน นกบางอย่างมันอยู่ในน้ำเช่นนกเพนกวินเราก็จะสร้างที่ให้มันนะครับ นักเรียนพอเข้าใจไหมครับเห็นไหมครับ ก็จัดให้เป็นสวนสัตว์อาจจะมีป้ายข้างหน้าด้วยก็ได้หรือป้ายอยู่ที่ถนนก็ได้นะครับ เข้าใจวิธีการแล้วใช่ไหมครับ นะครับอพอนักเรียนเข้าใจแล้วนักเรียนสร้างสวนสัตว์ของนักเรียนได้เลยนะครับ ลงมือทำไปด้วยกันเลย นักเรียนจะเห็นได้ว่าจากตัวอย่างที่คุณครูเอามาวางไว้ตรงหน้าเนี่ยครับคือการสร้างโมเดลนะครับสร้างเมืองจำลองขึ้นมา ซึ่งนักเรียนจะสามารถสร้างสวนสัตว์แบบนี้ก็ได้นะครับแบบอื่นก็ได้นะครับ อันนี้ใช้ทั้งการพับใช้ทั้งการระบายสีใช้ทั้งอุปกรณ์ต่างๆมาประกอบกันนะครับไม่ว่าจะเป็นกรวดนี่ไม้จิ้มฟัน ดินน้ำมัน ไม้ไอศครีมต่างๆเอามาประกอบกันให้เป็นสวนสัตว์นะครับมีทั้งการพับกัน ติดลงมาหลายอย่างนะครับหลังจากนั้นเสร็จเราก็นำอุปกรณ์ที่เราเตรียมไว้ต่างๆมาประกอบลงไปในสวนสัตว์เหล่านี้นะครับ โดยใช้ทั้งกาวใช้ดินน้ำมันใช้อะไรต่างๆแล้วก็ ประกอบ กับไอ้ที่เราพับไว้นะครับลงไปในโมเดลเหล่านี้นะครับตามจินตนาการนะครับไม่ต้องตามครูนะครับนักเรียนสามารถใช้จินตนาการของนักเรียนได้เต็มที่เลยนะครับ เมื่อนักเรียนสร้างสวนสัตว์ของนักเรียนได้ตามจินตนาการแล้วนะครับก็นำ ผลงานออริกามิของนักเรียนนะครับที่เป็นรูปสัตว์ต่างๆเข้าไปอยู่ในส่วนต่างๆของสวนสัตว์ของนักเรียนนะครับอย่างเช่น นกอาจจะอยู่บนต้นไม้นะต้นหาต้นไม้กิ่งไม้เก่า ไอ้ที่มันตายแล้วเนี่ยมาวางนะครับอยู่ในสวนอยู่ในกรงอะไรก็แล้วแต่นะครับ พวกบ้านที่เราทำตั้งแต่ My Box House เอามาใช้ได้นะครับมาประกอบกันให้เกิดสวนสัตว์ที่สมบูรณ์นะครับสร้างได้เต็มพื้นที่เลยสร้างใหญ่ๆก็ได้นะครับเพราะว่านักเรียนไม่ต้องแบกผลงานนี้มาโรงเรียนนักเรียน จัดเสร็จประกอบเสร็จแล้วค่อยถ่ายรูปให้มันสวยๆให้มัน สวยเหมือนเป็นเมืองจริงๆนะครับแล้วส่งมาให้ครูตามแพลตฟอร์มของโรงเรียนเพราะฉะนั้นนักเรียนทำได้เต็มที่เลยนะครับทำเป็นเมืองจำลองเป็นของเล่นเลยเป็นสวนสัตว์จริงๆของนักเรียนนะครับ เห็นไหมครับว่ามันไม่ได้ยากนะครับแล้วก็ การนำผลงานออริกามิไปใช้เนี่ยโอ้มันหลากหลายมากนะครับเป็นศิลปะที่ฝึกให้นักเรียนมีสมาธิและมีความคิดสร้างสรรค์นะครับในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาถือว่า ศิลปะออริกามิเป็นเรื่องที่สุดยอดมากนะครับเป็นศิลปะประจำชาติของเขาเลย นี่ งานออริกามิเนี่ยเป็นต้นแบบของการออกแบบผลิตภัณฑ์หรือเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันของคนญี่ปุ่นมากมายเป็นสิ่งมหัศจรรย์มากนะครับ ครูอยากให้นักเรียนฝึกพับหลายๆแบบนะครับเพื่อให้ นักเรียนเกิดทักษะเกิดความรู้เกิดความชำนาญแล้วได้ใช้สมองได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์นะครับแล้วก็สร้าง สวนสัตว์เป็นของเล่นของตัวเอง หลังจากที่นักเรียนทำจนสมบูรณ์แบบแล้ว ให้นักเรียนถ่ายรูปผลงานสวนสัตว์ของนักเรียนเนี่ย ส่งมายังแพลตฟอร์มของโรงเรียนนะครับ ตามเวลาที่กำหนดคุณครูหวังว่านักเรียนคงสนุกกับ การเรียนเรื่องออริกามิซูในครั้งนี้นะครับ แล้ว เราจะพบกันในกิจกรรมศิลปะในครั้งต่อไป ครั้งนี้คุณครูขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ